บรรยากาศคือน่าอยู่มาก
ใช่ระวังตกนะคะ
สวยเหมือนกันเนาะ เอาไอเนยไม่ไปทั้งทีอ่ะ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ก็จะเป็นบรรยากาศสวน mix สไตล์กึ่ง modern กึ่งแบบธรรมชาติ
ตรงนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นอีกโซนหนึ่งที่แบบ เจ๋งมาก
จริงๆแล้วว่ามันอ่านจริงๆแล้วมันชื่อมาลคอกมาลคอก
แต่บูขับโชว์หน่อยครับ
มันไม่ได้
ทำไมอ่ะ ไม่ไปไม่ไป
สวัสดีค่ะ เรามาเดินป่าที่ไหนกันคะ KHAOYAI นะคะอันนี้ถึง
เขาใหญ่
KHAOYAI จริงๆค่ะ ดูสิคะ KHAOYAI จริงๆ
ตอนนี้ปล่อยให้พวกเขากินข้าวก่อนเนาะ
พวกเราแบบโคตรดีที่เราแบบว่า
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว เราเน้นแบบเดินเล่นย่อย
เดินตามธรรมชาติ
เดินย่อย นี่ที่ไหนเนี่ยมันมีอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะเป็นที่พักนะ เราต้องรีวิวหน่อย
ที่พักเหรอเนี่ย
น่าจะเป็นที่พักหรือเปล่าวะ
ที่พักของเราผมบอกเลยว่าสวยมาก
จริงเหรอ เป็นไงวะ
ยังไม่เห็นรูปใช่ไหม
ยังไม่เห็นเลย เฮ้ย ที่นี่น่ารักอ่ะลักกี้ไปดูกัน เฮ้ย ไปยังไงวะเนี่ย
เป็นร้านมันต้องออกข้างนอกตรงนั้น
อ๋อเป็นร้านเหรอ มันคือร้านเหรอ
มันน่าจะเป็นร้าน
เขาไม่ให้เราเข้างั้นเราเดินวนเข้าไปก็ได้
ต้องเดินวนแต่ถ้าอยากผจญภัยนู่นพี่ปั๊บ
เอาไปทางนั้นก็ได้ไปเลย
เฮ้ยมาวะ
เฮ้ยระดับนี้ถึง KHAOYAI แล้วว่ะ
ถึง KHAOYAI ผจญภัยหน่อยนะ
ถึง KHAOYAI แล้วต้องมาผจญภัยนะคะ
<laughs> ผมเคยมา KHAOYAI กับเด็ก แบบว่าเด็กนักเรียนประมาณ
เด็กนักเรียนเหรอ
2-3 ปีก่อนได้แต่ว่าเดินป่าไปนั่นแหละคือไกด์เขาเดินไปไกลแล้วอ่ะผมกับพี่เต้อยู่ด้านหลัง
เอาเหรอ แล้วนักเรียน
เกือบหาทางออกไม่เจอกับนักเรียนอีก 2-3 คน
ก็ดี นั่นแหละ ถูกแล้วแหละลักกี้ ใช้แบบสัญชาตญาณไม่เดี๋ยวหาทางออกได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราก็ต้องใช้วิธีนี้ มันเป็นยังไงอะ
คือทางมันก็จะไม่ใช่แบบนี้หรอกทางมันจะแบบว่าเหมือนในป่าเลยเดินในป่าแบบ
มันไม่มีแบบปูทางให้แบบเดินพงหญ้าอย่างนี้เลยนะ
ไม่มีเดินทางหญ้าแบบนี้เลย
อย่างนั้นน่ะอันนั้นน่ะเข้าป่าของจริง
เข้าป่าของจริง
อย่างนั้นเราถือว่าได้มา อันนี้มันแค่เด็กๆซอฟ
ซอฟๆนะ เขาเรียกว่าบ่อน้ำ
บ่ออะไรอะ เราทำการเกษตรอะไรเปล่า
ใช่ใช่ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการเกษตร
อันนี้เขาขุดบ่อเพื่อที่จะเอารดน้ำหรือเปล่าตอนแห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ย น้ำเอาไว้รดน้ำเวลาแบบ ทำการเกษตร
อันนี้น่าจะเป็นบ้านคนนะครับ ซึ่งเราก็เดินรอบๆเดินเล่นเฉยๆ
คือจริงๆวันเนี้ยแบบเราเลือกวันได้ดีมากตรงที่ว่า <coughs> มันร้อนมาตลอดแล้วอยู่ๆมันก็มาเย็นวันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันแบบอุณหภูมิ drop มาจากปกติสัก3-4 องศา
อืมใช่
ทำให้เราแบบเหมือนกับได้ความรู้สึกแบบว่ามา KHAOYAI มาเที่ยวมาแบบใช้เวลาพักผ่อนสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เราแบบเหมาะกับการเที่ยวมากค่ะ
นี่น่าจะเป็นแบบฟาร์มนะ
มีฟาร์มอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยน่าจะเป็นไก่ ไก่เป็ดอะไรสักอย่างนะครับ
ฟาร์มเป็ดป่ะมันเขียนว่าฟาร์มอะไรเนี่ย
นี่ไงเป็ดเป็ดจริงด้วย นี่เป็ดห่านดูนู่นดูนู่นดูนู่นนี่ห่านเป็ด
กับไก่
หมดเลยนะครับ ถือว่าแบบ มาคุ้มนะเนี่ยมาเจอสัตว์ด้วย
ก็ถือว่าคุ้ม ดีมันเป็นธรรมชาติอันนี้คือเขาเลี้ยงจริงๆเขาไม่ได้แค่โชว์เขาเลี้ยงแบบให้แสดงให้เห็นความเป็นอยู่ของเป็ด
มีน้องหมาด้วยนะครับ
น้องหมาก็แวะมาสวัสดีค่ะ
น้องหมาเข้ามาทักทายสวัสดีครับ
มันน่ารักอยู่มันเหมือนกับว่ามันแบบไม่กัดไม่อะไร
เราก็ไม่รู้
ไม่รู้เลย
<laughs> พี่เป้าอย่าจับนะ
มาดมดมดม
ดมเฉยๆดมเฉยๆเราเดินช้าๆ เราไม่ต้องรีบ แต่ถ้ามันกระโดดหาพี่พี่ไม่ต้องตกใจ
โอเค
มันเป็นการทักทาย
โอ้อยากกินข้าวอะไรเงี้ยขอข้าว
อ๋อ เดี๋ยวเราไม่มีข้าวให้กินนะครับ เดินเล่นนะ เดินเล่นกับน้องหมา
เดินเล่นกับน้องหมาสองตัวนะคะเป็นหมาที่เฝ้าฟาร์มนี้
หมาเข้าฟาร์มนี้นะครับเนี่ย
หมาเฝ้าฟาร์ม
สองตัวนะครับ เรามาแบบเขตเขาแล้วอะ เขตบ้านเขา
และก่อนหน้านี้ ลักกี้เคยมาเที่ยวแถวนี้ป่ะหรือยังไง
เคยก็ในฟาร์มนั่นแหละ ฟาร์ม Hokkaido นั่นแหละที่แวะมาครับ
เอาเคยมาแล้วเหรอ
เคยมาแล้วเคยมาแล้ว
อ๋อนี่เขาอะไรมาตากอะลองดูดิใช่ป่ะหรือไม่ใช่ แค่ไปมา
ก็อาจจะใช่
ตากอะไรเหรอคะ
อ๋อทำปุ๋ยครับ ดูเขามีแบบลวดลายบนฝาผนังนะสวยงามมาก
คือว่า
ต่อไปเราเดินออกนอกแล้ว
เดินไปข้างนอกเหรอ
แล้วก็ไปร้านนู้น
ไปร้านนู้นเหรอ
นี่ร้านนู้น
มันให้เดินเข้าไปได้เหรอ
ไม่รู้หรอก
เอาไม่เป็นไรเราเดินเล่นเข้าไปทัก
เดินรอบนอกไง เดินรอบนอกเราไม่ได้เดินเข้าไปทำอะไร
รอบนอกรอบนอกได้ เราต้องเดินย่อยเมื่อกี้กินเข้าไปเยอะมากค่ะเมื่อกี้เส้นอะไรหมดของพี่จานพี่หมดเกลี้ยงจานนักกี้เหลือเต็มเลย งงว่ะสวัสดีค่ะที่นี่เขาก็ทำธีม Happy New Year นะคะดูฝั่งนู้นสิคะเอ้ย Happy New Year 2026แล้วก็เป็นร้านอาหารแบบชื่อร้านอีสานอีสานเหรอ
อีสาน อีสาน แบบว่า
อีสานอีสาน
ใช่คำแรกต้องยาวหน่อย
ก็บรรยากาศดีค่ะที่นี่ก็จะออกเป็นทางแบบเหมือนทำตกแต่งกึ่งอีสานกึ่ง modern เหมือนแบบฟิวชั่นอะ
อ่า เนี่ยดูเขาตกแต่ง
แล้วก็ทำสวยคือเอาแบบของพื้นบ้านเนอะเอามาทำให้มันดูมีคุณค่าขึ้นเป็นการยกระดับโอท็อปประเทศไทย
อืม
เนี่ยอาจจะมีพวกอาหารแล้วก็ไวน์แล้วก็แอลกอฮอล์อย่างเงี้ยบ้างนะแล้วก็เหมือนแบบเฮ้ยมันเป็นที่พักด้วยนะคุณดูดิ
เฮ้ย โรงแรมนี่หว่า
นี่ เป็นกึ่งรีสอร์ทก็คือเป็นโรงแรมด้วยเนี่ยมีห้องพักมีเบอร์ห้องพักว่ะพี่ บอกแล้วพี่บอกแล้วเป็นโรงแรมด้วยอย่างนี้เราเช็คอินที่นี่ดีหรือมั้ย
พักเลยเนี่ย
หรือจะเปลี่ยนที่เช็คอินถ้าใครอยากจะมา KHAOYAI หรือถ้าใครไปเที่ยว
ใช่
Hokkaido ฟาร์มเสร็จแล้วเหนื่อยอยากจะมาพักที่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสวน mix สไตล์กึ่ง modern กึ่งแบบธรรมชาติเป็นแบบสวนแล้วก็มีต้นไม้แซมหลายๆแบบ มีต้นไผ่ตกแต่งแล้วก็มีเขาเรียกว่าไงอะ lantern อย่างเงี้ย
โคมไฟโคมไฟ
พวกโคมไฟแบบเนี้ยแบบที่มันเป็นไฟระย้าอะไรเงี้ย ห้อยๆออกมา
อืม
ก็ทำเป็นจัดเป็นสวนดีนะทางเดินอะไรมันก็ ไม่ลำบากก็เดินได้อย่างเงี้ย
มีบ่อน้ำเหมือนกัน
แล้วก็มีบ่อน้ำให้ความแบบให้ความร่มรื่นให้ความแบบเย็นออกมาจากไอน้ำ
อืม
ทำให้ไม่ร้อนเนอะ
ใช่
แล้วบรรยากาศวันนี้ก็เหมาะกับการเดินเล่นจริงๆก็สวยอะทำเรียกว่าไงอะ อ่ะให้3 ถึง 4 ดาว แต่ห้องก็ดูสะอาดดีเนี่ยมีจัดเป็นลายผ้าขาวม้าแล้วก็ทำเป็นรูปแบบ
อ่า
หงส์แบบ เป็นหงส์จุ๊บกันอะแบบที่เขาฮิตๆอะทำเวลาทำวางบนเตียงอะเอาจริงๆ ถ้าจะจัดสัมมนาแบบไม่ได้คนเยอะมากจังหวะ30-40 คน50เงี้ยอาจจะได้นะ
A few moments later.
เราเดินกลับไปทางไหนเนี่ย
นี่ตรงไปเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้ว
โอเค เรากำลังเดินกลับไปที่ที่คนอื่นเขากินข้าวกันไม่รู้กินถึงไหนแล้วหลังจากเราแบบมาทัวร์รอบบริเวณร้านข้าวนะคะ เราก็ไม่ได้คิดว่าร้านนี้จะเป็นที่พักเนอะแต่ดูทรงแรกๆก็เอ๊ะแปลกๆน่าจะที่พักใช่ไหมใช่เก่งถูกหลายเรื่องนะว่ามันเป็นที่พักเป็นลักษณะ รีสอร์ทมีห้องจัดเลี้ยงคาราโอเกะเนอะ
ใช่
ช่วง low season อ่ะเราควรจะจัดไอทริปตรง staff เพื่อที่ว่า low season เราจะได้ต่อราคาให้ลดลงได้อย่างเงี้ย
อืม นี่คือความในใจ
ใช่นะคือความในใจ เพราะว่าขอทีมงานอย่าจัดช่วง high จัดช่วงที่มันหน้า low
อ่าอ่า
แล้วเราก็เอาวันที่เราทำงานหยุดจันทร์กับอังคารหรืออะไรเงี้ยเป็นวัน low เป็นวันธรรมดาตามนั้นแหละ
ได้เป็นความในใจนะเนี่ย
ก็เป็นความในใจที่อยากบอกกับทุกคนว่าถ้ามันเป็นไปได้ก็ลองดูถ้ามันเหมาะโอเคป่ะ
อ่า โอเค
ขอบคุณนะคะจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ
นี่คือว่านี้
อาหารที่เป็นเราอร่อยมากค่ะ เราสั่งมีลาบหมู ต้มแซ่บ น้ำตกคอหมูย่าง ส้มตำตำมะม่วงค่ะ อร่อยมากนะคะ แล้วก็เราจะไปแมคโครไปซื้อของเข้าบ้าน เสร็จแล้วนะคะ นี่ได้ยินข้างหลังไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราซื้อแมคโครต่อ เอาใหม่
ซื้อแมคโครเลยเหรอเทคโอเวอร์แมคโครเลยเหรอ
เห็นไหมมีคนขัดแล้วก็ดีเลยค่ะ เอาใหม่นะคะ ก็คือไปแมคโครเพื่อไปซื้อ
แมคโครอ่ะ
แมคโครเพื่อจะไปซื้อของเข้าบ้านเสร็จแล้วเราจะไปคาเฟ่อะไรนะคะ มาโลกาค่ะ ไปกินกาแฟที่นันโกปีนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับเข้าบ้านค่ะ ให้น้าเอื้อนทำกับข้าวให้เรากินนะตอนเย็น
แล้วน้าเอื้องทำอะไรอ่ะ
ได้วันนี้มีเมนูยำวุ้นเส้นต้มยำกระดูกอ่อนแล้วก็ไก่ทอดนะคะ
อ่า
หลักๆพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด
เราแบบเชือดไก่สดเลยไหม
เชือดไก่สดให้ดูเลย
โอ้
เชือดไอ้คนถือกล้องเนี่ยค่ะ
ใครจะตายกัน
อยากกินแกงหอยอ่ะแกงหอยนี่มีคนอยากกินหอย
อุ้ย แกงหอยก็มาค่ะ
อันนี้ชื่อน้องแววค่ะ น้องแวว น้องแวว กินวันพระ กินวันพระอ๋อ
โอ้วันศีล
วันศีลคือวันพระเหรอ เขาเรียกว่าวันศีลนะคะ ได้ความรู้ใหม่อีกแล้วนะทุกคน
วันศีลคือวันพระ ในภาษาลาวใช่ไหม
แล้วอีหลีอ่ะ อีหลี อีหลีอีหลีอ่ะ
อีหลีประมาณไหนแปลว่าอะไร
จริงๆแปลว่าจริงๆนะ
เออ
อ๋อ อีหลีคือจริงๆ ใช่ไหม ใช่ ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เรามาทำอะไรคะ น้ำยี่ห้ออะไรก็ได้
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่แมคโครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะมาซื้อเสบียงเพื่อกลับไปที่บ้านพักของเรา
นั่นเสบียง
เสบียงเยอะมากก็คือเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะซื้ออะไรแต่ว่าเรามี list ไปแล้วนี่ครับดู
เอาอันนี้ไหม อันนี้ได้
อันนี้เป็นขวดเล็กแบ่งกันเอา3แพ็ค
แหมสุภาพบุรุษ จริงไอ้เธอต้องถือกล้องแล้วมึงก็พูดอธิบายเดี๋ยวฉันดิ
ฮะ
สุภาพบุรุษมาก
ไม่ได้ไม่ได้
คนนึงมือหัก นี่โดน
ให้แววถือ
แววถือกล้องแวว เดี๋ยวพี่ช่วย
ไม่หมายถึงว่าให้แววถือน้ำ
5 ขวดกินหมดไหม2 วัน
เอา
เนี่ย พอไหมหรือ
เอา เอาสาม
ถามไหมถามเผื่อ
อ๋อนี่ถ่ายใครอ่ะ
แต่คุณ
เห็นทุกคนหรือเปล่าน้องนี้เครื่องดื่มเราจัดเต็มมาก ได้สปอนเซอร์จาก
พี่ตอม
ฮาจีวัน โอเควันสัมผัสได้สัมผัสได้
อันนี้เราได้ตากล้องแล้ว มึงแต่กี้พี่มันให้พี่ตอมถือคนเดียวเลยเว้ยเกียร์
เออไม่ให้มึงยกสอง
พี่ตอมมือจะหัก
เอาแข็งแรง strong you know my sister have to
คนนึงอ้วน
เอ้ามันไม่มีแบบอันนี้นะเป็นขวดเดี่ยวนะ
strong
ไปเดี๋ยวพาไปฉี่เดี๋ยวพาไปฉี่
เอาแบบขวดไหนขวดเล็กขวดเล็กเล็ก
จริงๆขวดเล็กน่ารักดีนะขวดใหญ่เดี๋ยวกินไม่หมด เอากลางเอากลางฉันว่ากลางน่าจะดีกว่า
เดี๋ยวไม่ได้ก็ไม่น่าก็แบ่งกันแป๊บกินที่บ้าน
แววจัดเต็มอยู่แล้วกินปุ๊บแขนหายปั๊บ
โอเค
ไอ้นี่ก็ถ่ายวิดีโอไปเถอะ
ไปค่ะตอนนี้เราถึงแล้วค่ะมาละกา จริงๆแล้วว่ามันอ่านจริงๆแล้วมันชื่อมาละค่ะมาละค่ะอุ้ยอันนั้นเหมือนมันเป็นไอ้นี่เลยอ่ะที่พักปะเหมือนลมเหมือนที่พักเลย นี่ค่ะแต่ว่าเขาต้องซื้อกาแฟด้วยนะถ้าไม่ซื้อกาแฟหรือขนมจะเข้าไม่ได้นะคะเชิญเข้าไปดูข้างในได้นะคะตามมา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 
สวัสดีค่ะบรรยากาศเป็นไงคะคาเฟ่นี้
แล้วก็ บรรยากาศร่มรื่นค่ะมีข้างหลังนะคะมีสวนนะคะมีน้ำพุด้วยนะคะข้างในก็จะเป็นคาเฟ่มีกาแฟ
แน่นๆ
ขนมหวานให้ทานใช่
คนเยอะ เดินบรรยากาศถ้าเราเดินมาปุ๊บ
นี่
จากที่จอดไม่อั้น
ที่หยอดไม่อั้นแล้วคะ
ค่อนข้างจะเยอะได้สัก20-30 คันนะถ้ามารถตู้เข้าได้น่ะเห็นไหมเรานั่งรถตู้มาข้อบังคับของที่นี่เป็นไงบ้างคะ
ต้องซื้อคนละหนึ่งเมนูนะคะถ้าไม่ซื้อจะไม่ให้เข้าค่ะแล้วก็
เข้าฟรีแต่ว่าซื้อคนละหนึ่ง
ไม่ฟรีแล้วหนึ่งนะ
ต่อหนึ่ง ค่าเข้ามันไม่คิด entrance fee แต่ว่าต้องอาหารอะแล้วแต่เราเลือก
ใช่ คนละหนึ่งเมนูใช่อันนี้ซื้อไปสองก็เลยรวมพี่ปั๊บไปด้วย
1 ต่อ 1 ต่อคน น่ารักมากน้องสาวที่มุมถ่ายรูปนะคะ
นี่อันนี้มุมถ่ายรูปนะคะนี่
ก็จะมีมุมถ่ายรูปประมาณนี้ค่ะกดชัตเตอร์ได้ค่ะตรงนี้บรรยากาศประมาณนี้ด้านหลังวิวเนี้ยมันจะสวยหน่อย
เราแชะใหม่สิคะ ไม่เราอะแชะใหม่สิคะเอา iPhone 17 ขึ้นมา
เอาทำเหมือนว่าเราทำถ่ายรูปนะ
เออทำถ่ายรูปอ่ะ
iPhone 17 ขึ้นมานะ
ทำเหมือนว่าเรามาถ่ายรูปแบบบรรยากาศประมาณนี้ จากที่หน้าการเชิญค่ะคุณผู้หญิง
แต่ไม่เปิดแอร์นะคะ
เออเราเป็นแอร์ธรรมชาติ
อันนี้น่าจะเป็นห้อง
เปิดได้นะจริง
private นิดนึงน่าจะต้องจองหรือเปล่า
อ๋อมองจากวิวด้านบนแล้วเป็นแบบนี้เนาะ
นี่ใช่ระวังตกนะคะ
สวยเหมือนกันนะ
ระวังตกนะคะทุกคน
ดูนะครับดูขั้นบันไดดีๆนะพี่ปั๊บ
ร้อนมาก Khaoyai วันนี้วันที่ 22 ธันวานะคะร้อนจริงๆค่ะ เบี่ยงไปที่แดด <laughs> เบี่ยงไปที่แดด
มันกี่โมงไงมันก็เลยร้อน
บ่ายโมง 22นะคะร้อนมากจริงๆ
ร้อนมากอ่ะต้องสัมภาษณ์หน่อยครับมานี่หน่อยมานี่หน่อย <laughs> สัมภาษณ์ ทำไมไม่ลงมาจากรถตั้งนานอ่ะทำอะไรอยู่
เปิดท้อง
ปวดท้องแต่ว่านานนาน
เปิดท้องไม่สบายตัว
แต่ว่าก็ใช้เวลานานมากนะกว่าจะลงมาได้
ตอนนี้หลังจากออเดอร์เป็นเวลา100 นาทีแล้วก็ได้รับของแล้วค่ะ ก็เป็นรายการที่เราออเดอร์นะคะประกอบไปด้วยชูโรสมีทีมงานช่วยป้อนนะคะ รสชาติ
ไม่
ผ่านนะคะชูโรสให้ผ่านค่ะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ ตัวครีมมาแบบเบาๆช็อกโกแลตก็เข้ากันดี
เก่งเลยจริง ให้เป็นนี่แล้วให้อยู่กับลักกี้แทน
งงเลยค่ะอยู่ดีๆมาถึงแล้วก็สามารถพูดได้เลยค่ะ
นะชิมนี้ชิมหน่อย
อันนี้ชิมคำได้ไหมน้อง
ได้ค่ะ
ไม่น่าเกลียดเนอะขอชิมนิดนึง
ฉันบอกว่าเป็นพิธีกรรับเชิญใช่ปะบอกว่า
ลักกี้โทษทีชิมของลักกี้เพียงคำ
กี้บีฟเร็ว
เฮ้ย
ได้ไหมไม่น่าเกลียดใช่ไหม
ไม่ต้องเกลียด
อ่ะเราจะชิมนะคะอันนี้คือน้ำอะไรนะคะทีมงานช่วยบอกโพยหน่อย
น้ำอะไรนะน้ำส้มอะไรนะ น้ำส้มน้ำส้มอะไรให้อย่างนั้นแหละ
อะไร sparkling อะไร
ส
อ่ะ
สักอย่าง
ปาร์กิ้ง
เดี๋ยวชิมแล้วเราจะรู้อ่ะ
พารา sparkling ค่ะ
อร่อยค่ะมีความ pink ๆแล้วก็มี sparkling แล้วก็มีแบบ orange นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพี่ดื่มได้หมดเลยถ้าผมสั่งอะไรพี่ดื่มเลย
เกรงใจไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องว่า
เกรงใจอะไรโอ้พี่
เกรงใจแต่ชิมแล้วไม่รู้รสกูชิมอีกรอบ
พี่ผมไม่เกรงใจอะไรกินเลยตามสบาย
อร่อยค่ะเดี๋ยวน้องขอชิมแก้วนั้นด้วยค่ะไม่ชิม
อันนี้เป็น
ยูสุอเมริกาโน่
โนชาน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งอะไรอ่ะ
ชาดำน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
ชาดำน้ำผึ้งเดี๋ยวชิมหน่อยค่ะ
พี่เหมือนมาเฟียนะเว้ยรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> อยู่กับผู้หญิงเนี่ย
อ๋อเหรออันเนี้ยเนาะเนี่ย อันเนี้ยเด็กกูอะไร ขอกราบพี่น้องทางบ้านด้วยค่ะไม่ใช่นะคะอันนี้น้องสาวค่ะไม่ใช่ น้องสาวนะคะคนนี้ไม่ใช่นะคะลูกสาวก็ได้ค่ะ
อ่า เป็นไงบ้างชูโรส
อร่อยมากชิมไหมอันไหนอร่อยสุด
อันนี้น้ำผึ้งอร่อย
น้ำ
จริงๆจริงๆถ้าหวานน้อยหน่อยชอบแก้วนี้แต่อันนี้รู้สึกว่า ความหวานคือน้ำผึ้งบวกกับน้ำเชื่อมแล้วคือหวานมากอันนี้หวานประมาณ 90%
จะหวานนะ
อันนี้คือ less sweet โอเค อันนี้คือชอบตรงที่มีความ sparkling อ่ะมันจะมีความรู้สึกแบบกินแล้วมันจะมีความชุ่มชุ่มชุ่มคอกินแล้วมันจะแบบคือชอบอะไร
อ่า
ไม่พี่พูดเก่งจังวะ
ซ่าๆอะไรอย่างเงี้ยเออ อะไรเนี่ยสรุปว่ามันดีหรือไม่ดี
ดีดีดีหนูชอบ
ดีดิ
การออเดอร์นะคะก็รู้สึกว่าจะเป็นออเดอร์ได้แบบหลากสีมันจะมีความแบบถ่ายรูปมันจะสวยใช่ไหมทีมงานอันนี้มีสีเขียวสีส้มสีน้ำตาลอันนี้ชูโรสสีนี้อย่างเงี้ย เดี๋ยวช่วยน้องหน่อยนะคะเดี๋ยวน้องไม่ได้ทาน ต้องให้ได้ทานกันทุกคนนะคะ ชูรสแล้วก็อ่ะน้องสาวกินต่อได้
พี่ปั๊บอร่อยสุดนะ
คนนี้อร่อยมาก อันนี้คือไม่ได้ออเดอร์เลยแต่อร่อยมากค่ะ เค้กของทุกคนทานค่ะ
ต้องมี mini heart นะคะ ถ้าไม่มี mini heart ก็คือไม่ใช่พี่ปั๊บ
อันนี้มีคนติวท่านี้มาค่ะ
ใครคะ
แต่ว่าไม่ถนัดค่ะถนัดแค่ท่านี้ ทำง่ายสุดค่ะ ตั้งแต่ทำท่ามาคือท่านี้คือง่ายสุดค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog End of the Year ครับ ตอนนี้เราอยู่กับวัยรุ่น End of the Year นะครับ วัยรุ่น 2025 วันนี้เราจะไปดูพลุกันนะครับ ซึ่งทำไมหน้าแดงจังวะ <laughs> เพิ่งตื่นนะครับ <laughs> หน้าเหลืองนะครับ ผมเพิ่งตื่นก็เลยหน้าแดงเกินไปหน่อยใช่ไหมบู เราเพิ่งตื่นหน้าแดงดูครับ อาจจะมีนิดหน่อยครับ ที่เป็นสีแดง อมชมพูนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่ดีนะครับ 2025 หนักหน่วงมากตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีครับและวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว มีอะไรอยากจะบอกไหมครับ ก่อนที่จะขึ้นปีใหม่
ไม่มี
สรุปเราจะไปที่ไหน ข้างบนหรือข้างล่าง แล้วแต่นะ แล้วแต่นะ แล้วแต่พวกอยู่เลย
ไปดูข้างล่างก่อน
ไปข้างล่างครับ ก็จะไปข้างล่างกันนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าพลุของปีที่แล้วที่ท็อปกอล์ฟเขาทำไว้สวยมาก สิ่งไหนที่ได้ไปต่อในปี 2026 ครับ
อายุ ฉีกต่อฉีกเลย อายุไปต่อ
สิ่งไหนที่ได้ไปต่อในปี 2026 ครับ
โทรศัพท์มือถือ
ได้ไปต่อแน่นอน
น้ำหนักที่เพิ่มขึ้น
ไม่คัดไม่เคิร์ดเลยเหรอ
วันนี้พวกเราอยู่กัน3คนนะครับ
เหงามาก
เหงานิดหน่อยนะครับ ปีนี้ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะ เราได้ยินเสียงพลุนะครับ แต่มันยังไม่ใช่พลุของแบบ Happy New Year นะ มันเป็นพลุที่เขาจุดเล่นๆกัน บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นๆนะครับ โอ้ ชนครับ เมื่อกี้เดินชน ตอนนี้เหลืออีก5นาทีนะครับ ก่อนที่จะขึ้นวันใหม่ของปีใหม่นะครับ 2026 รอเราอยู่อีก5นาทีเท่านั้น ตอนนี้นะครับนี่ครับ ทางเมกาเขาก็มีคอนเสิร์ตอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่เราไม่ได้ไปเพราะว่าคนเยอะ เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าปีนี้เราจะได้เห็นพลุที่สวยงามเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะครับ อีกไม่กี่อึดใจนะครับ ทุกคน สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนนะครับ ในปีต่อๆไปปี 2026 นะครับ ปีข้างหน้าก็คิดดีๆนะครับ หาสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะครับ ดูแลตัวเองเยอะๆนะครับ เพราะว่าร่างกายเราสำคัญที่สุดนะครับ อยู่กับคนที่เรารักนะครับ เขารักเราหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่เราต้องอยู่กับคนที่เรารักให้ได้นะครับ ต่อให้เราจะมี คนรอบตัวน้อยครับ นั่นแหละก็ไม่เป็นไรครับ มันคือความอบอุ่นในใจนะครับ <laughs>
พูดไปเรื่อย
พอเริ่มจุดแล้วนะครับเราขอดูเวลาหน่อยได้ไหม คือได้ยินเสียงพลุรอบแบบปัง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 แล้วนะครับแต่ว่าเวลาตอนนี้
56
56ครับอีก4นาทีเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวอีก4นาทีสุดท้ายพวกยูอยากจะมีอะไรพูดไหมแบบว่าสิ่งที่แบบว่าอยากจะพูดที่ทำผิดพลาดไปในปี 2025
ไม่เคยทำผิดและไม่เคยทำพลาด
ขอแค่ปัญหาหมดไปก็พอ
<laughs> ขอให้มีแต่ ความรักความเจริญรุ่งเรืองความสุขเข้ามา ขอให้รวยขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
หรือว่าเราจะหยุดอยู่ตรงนี้หรือว่าเดินเข้าไปใกล้อีก
ไปตรงนั้นมา
ตรงนั้นนะ เดี๋ยวให้วัยรุ่น 2025 นำก่อน พออีกไม่กี่นาทีเขาก็จะเป็นวัยรุ่น 2026 แล้วตอนนี้เขาพาบุกป่านิดนึงนะครับ เนี่ยได้ยินเสียงพลุแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนะ เราต้องข้ามฝั่งไปใช่ปะ
ตรงเกาะกลางอ่ะ
โอ้โอ้
อุ้ย
โอ้โอ้
อุ้ยโดนอะไรโดนอะไร
โดน
ถ่าย
<laughs> โดนไม้ครับโดนไม้เสียบ
เจ็บเลย
เจ็บดิโอ้
ไม่แล้วก็
กล้องสั่นเลย
ไม่ก็ดูก่อนยังเจ็บอยู่ไหม
เดี๋ยวขอดู ก่อน เลือดซิบไปเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไร
ไม่ต้องถ่ายค่ะ
ถลอกนิดหน่อย
ไม่ต้องถ่าย ถ่ายเท้ากัน
เดี๋ยวไปเกาะกลางตามต้นมอนนะครับเราต้องรอครับเราต้องรอ เกาะกลางไหนอ่ะเกาะกลางนี้เหรอ
ว่าไม่
10
เห็น
9 8 7
นี่เบาๆ
6
นี่
5 4 3 2 1ผู้อยู่นู่นครับ Happy New Year ครับ Happy New Year โอ้โหดูสุดยอด นี่แหละครับท็อปก๊อฟ ไม่ทำให้ผิดหวัง สุดยอดจริงๆดูเลย Happy New Year ครับ จบแล้วครับพลุ
ไปเดินไหมเดินไปไหม
เรียบร้อยนะครับ 2026 เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้
แหมพอดูใกล้ๆก็แอบกลัว
คนข้างหน้าก็เป็นวัยรุ่น 2026 แล้วครับ เราอยู่ในปี 2026 แล้วครับ 2025 ช่างมันครับมันผ่านไปแล้วตอนนี้คือปีใหม่ครับ ต้องทำตัวเป็นคนใหม่นะครับ
ดูใกล้ๆแอบกลัวเหมือนกันนะ <laughs> มันแรงอ่ะ มันเป็นเสียงมันดังแล้วมันก็แรงอ่ะมันใหญ่ด้วยกลัว
สวยไหมครับ
สวยแต่กลัวนิดนึง
บรรยากาศคือน่าอยู่มาก เป็นศึกแห่งพี่น้องนะครับ แต่บูขับโชว์หน่อยครับ
มันไม่ได้
ทำไมอ่ะ ไม่ไปไม่ไป อาหารเย็นของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นอีกโซนหนึ่งที่แบบ เจ๋งมาก
นี่ก็คือให้กำลังใจนะคะ มีคนเขาฝึกทำอยู่ เราทำไม่เป็นเหมือนกันค่ะ
นี่นะคะ เรากำลังหนีเขา เขาตามเรามาติดๆเลยอ่ะ
ไปแล้ว ทำได้ไงอ่ะ เก่งว่ะ